สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กนะฮะหรือว่าตำสามโคกนั่นเองครับ โอ้โห มาเจอใครโอ้อันนี้ใครเนี่ย
ว้าย ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ Channel นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะ ช่องชีเน่ Channel นะคะ
เออ
วันนี้มายึดช่องแล้วนะคะ
เออยึดช่องไปแล้ว
ตอนนี้อยู่กับช่อง
SunitJo Travel ครับ
อ่า ช่องอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
แล้วก็เพจด้วยเพจด้วยเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ด
อ่าอุ้ยเพจพี่โจเขาดังอยู่แล้ว
นี่
เพราะว่าอยากเข้าไปดูเยอะเข้าไปดูเพจชีเน่
<laughs>
Channel นะคะ ใน Facebook ได้เลย แค่นี้แหละเดี๋ยวโดนด่าไม่ใช่ช่องฉัน
โอเคครับนี่ฮะ
พี่เน่จะนั่งก่อนไหมอะคะ
นั่งกินกาแฟก่อนนี่นู่นโต๊ะนู้นโต๊ะนั้น
ได้ได้ค่ะ
อ่ากินกาแฟก่อน
ค่ะน้อยนาเอาใจพี่จีเน่ได้ลูก
เออส้มตำปู ส้มตำปูมาแล้วจ้า
ค่ะส้มตำปูมาค่ะ
ส้มตำปูมา
พี่โจไม่ตัดผมเลยเนาะ
ปูมา
ยาว
ยาวไปเลยยาวไปเลยเราไม่ตัดเอาไว้ถึงถึงถึงก้นเลย <laughs> สวัสดีเจ๊เล็กด้วยนะครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องยกมือไหว้ครับเพราะว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่นายนะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้ย
ส้มตำปูม้านะคะเจ็ดสิบบาท
เฮ้ยล้อเล่นนะเจ็ดสิบบาทถูกมาก
ไม่หรอกมันมีใหญ่ผสมมาเราไม่ขึ้นราคาแล้วค่ะน้อยนา
อือหือเยี่ยม ดูดิปูเป็นตัวเลยเจ็ดสิบบาท
ลูกจ๋าลูกจดตามรายการเลยเนี่ยโต๊ะเนี้ยแม่ยังไม่ได้ให้รายการลูกโต๊ะแปด
ปูเป็นตัวเลยเจ็ดสิบบาท หนูดอนนุ่นจัดเต็มนะครับมีของเพียบวันนี้
จ้ะ แล้วก็ตำไทย
ร้านจัดสวยเลยวันนี้นะครับมีปูไข่ดองด้วยวันนี้นะแต่จำนวนจำกัดนะปูไข่ดอง
มีมี
มี
สั่งมาร้อยกล่องค่ะ
โอ้จริงเหรอโอ้โหไม่จำกัดแล้วครับเป็นร้อยอ่ะใครจะ
นะคะ ค่ะ แต่ก็ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะวันนั้นน้อยหนาโต๊ะแปดมาจดไปด้วยแม่ได้ยินลูก
จัดมาเป็น ร้อยๆกล่องนะฮะก็คือแต่ว่าปูนี่มันจะดองน้ำปลานะครับสามารถอ่าเก็บไว้ได้หลายวันนะฮะเพราะว่าอยู่ในน้ำปลานะสามารถแช่ฟรีซได้นะถ้าใครซื้อไปนะฮะยังไม่ทานก็สามารถเอาไปเก็บไว้ทานได้นะฮะนี่ครับ
ส้มตำปูม้า แต่คุณโจ
ครับ
ไปไวมากวันนั้นสั่งมาหกสิบกล่องสองวันหมด
สองวันหมดเลยหกสิบกล่อง
ร้อยกล่องนะแป๊บเดียวแล้วค่ะร้านเราไม่ชอบเก็บเก่าหมดแล้วสั่งใหม่
อ๋ออ๋อเจ๊เล็กไม่ได้ทำเองเนาะเป็นการเอ่อ
ไม่แต่ดองน้ำปลาเองค่ะ
อ๋อสั่งปูมาแล้วดองน้ำปลาเองเนาะเป็นสูตรสูตรเจ๊เล็ก
ใช่ไม่ ทุกอย่างแม้ทั้งปูแป้นก็สั่งสั่งสด
อ๋อสั่งสูตรมาแล้วก็เรามาดองน้ำปลาเอง
แม่บอกไว้นะแป๊บ
ครับเจ๊เล็กก็กำลังจัดเอ่อจัดจานอยู่นะโอ้โหเมื่อกี้ตกใจมากเลยเจ็ดสิบบาทส้มตำปูม้านะตัวใหญ่มาก
น้อยนาขนมจีนหนึ่ง
ทีนี้ก็เมนูเบาๆก่อนนะฮะตำไทยตำป
ก็เนี่ยแหละค่ะรายูการเดียวแหละ
อ่าโต๊ะเดียวนี่แหละ
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันนะตำไทยตำปู
ดีเมย โต๊ะแปดลูก
เจ๊เล็กก็ยังไม่ทิ้งส้มตำนะครับเพราะว่าเติบโตมาจากส้มตำก่อนนะส้มตำ
ได้ค่ะ
สามครกนะนี่คือโซนของส้มตำนะฮะจะมีตู้เฉพาะพิเศษส่วนตัวอันนั้นจะเป็นชุดตู้ยำนี่เป็นตู้ส้มตำนะ
จะนั่งจะนั่งก่อนนะคะ
จะนั่งก่อนครับ
จ้ะ
โอ้นี่ป้ายป้ายป้ายใหญ่มากแล้วตรงนี้เนาะเป็นศิลปินดาราท่านใดไม่ทราบนะก็หลายคนอยู่นะที่ติดติดนั้นเห็นมีคุณเออนันต์ด้วยทางนู้นนะ แล้วก็พี่อ้นนะฮะ นี่ครับ ส้มตำแซ่บๆจากเจ๊เล็ก วันนี้มาในชุดขาวแมทสีชมพูเอ้ยสีอะไรเขาเรียกสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ ที่ร้านยังมีเอ่อ ไก่นะ ไก่ไก่สะเต๊ะ
อ่าวันนี้วันนี้ วันนี้มีไก่สะเต๊ะอย่างเดียวค่ะไก่ ไก่ทอดน้ำปลาลุงเหน่งพักวันหนึ่ง
อ๋อไก่ทอดน้ำปลาพักหนึ่งวันนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูครกนี้ว่าสีสันเป็นยังไง มาดูหน้าตาของครกนี้ว่าสีสันจะสวยแค่ไหนโอ้โห
ไม่สวย
อ๋อผู้ใหญ่แต่ไม่เผ็ดเนาะ
ผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ไม่ทานเผ็ดค่ะพริกเม็ดเดียวค่ะ
ผู้ผู้ใหญ่ไม่เผ็ดพริกเม็ดเดียวนะครับ นี่ฮะสีมันเลยออกมาแบบนี้นะอ่าผู้ใหญ่ทานเม็ดเดียวนะ
จ๋าน้อยนาค่ะ แม่บอกลูกว่าขนมจีนลูกจ๋า
คนสูงอายุนิดนึงนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะใครต้องการเผ็ด
แม่แล้วก็ตำไทยด้วยนะบ้านเดียวกัน
ไม่เผ็ดยังไง นี่ครับเป็นอันนี้เป็นยำอะไรนะแซลมอนเหรอ
แซลมอนค่ะคุณโจ
ยำแซลมอนนะฮะ นี่ยำแซลมอนเบาๆนะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาท ครับ
ไหนนาลูกจ๋า
เจ๊เล็กร้านจัดสวยมากนะวันนี้นะครับมีเมนูแนะนำหลายเมนูนะฮะปูม้า กุ้งอบเกลือ ยำสามไข่ ยำทะเลทูโทน เกาเหลาปูแป้น ยำหกไข่นะที่แรกนึกว่าห่อหมกไม่ใช่ยำหกไข่นะฮะนี่ครับ นี่หน้าร้านก็จะประมาณนี้หน้าร้านเจ๊เล็ก จะเป็นช่วงเที่ยงนะโอ้ด้านนู้นจะมี Channel Channel นะฮะช่อง YouTube มา ถ่ายทำด้วยแล้วก็ถ่ายไปแล้วนะกำลังจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ นี่แล้วก็มีสามโคก Channel
ตำไทยเจอ
เจอแต่ตำ
เจอแต่วัยรุ่นค่ะพี่ชีเน่ทานตำไทยเด็ก
วันนี้ วันนี้เจอแต่ส้มตำ <laughs> เจอแต่ส้มตำช่วงนี้นะ
แต่เดี๋ยวนี้คนรักษาสุขภาพเยอะนะคะไม่ทานเผ็ดกัน
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเผ็ดนี่มันยังไงดีต่อสุขภาพเหรอ
ก็ไม่รู้แต่คุณโจก็ชอบแซ่บอยู่ไม่ใช่หรอ
ผมชอบแซ่บครับ
ไม่ได้แซ่บแต่ยำนะพี่ชีเน่เนาะ
อ่าชอบแซ่บชอบแซ่บแอบแซ่บฮะ
น่า เออพี่กัดหน้ากองบินเลยลูก
พิกัดหน้ากองบินนะ เจ๊เล็กสามครกตำเก่งนะครับวันนี้ตำหลายครกแล้ววันนี้
คุณ
มากกว่าสะ <laughs> วันนึงไม่รู้กี่ครกนะ อ่า แต่ส้มตำนี่ก็ชิมบ้างเนาะ แต่ถ้าเป็นยำนี่เป๊ะแล้วนะฮะ
แต่แบบร้านเรา
อ๋อออกมาอีกแล้วอันนี้ก็ไม่เผ็ดน้องสาย
ใช่ค่ะ
อ๋อหนึ่งเม็ดเหมือนเดิม
แต่อันนี้โต๊ะใหม่นะคะ คนละบ้านกัน
คนละบ้านรักสุขภาพนะ
น้อยนาโต๊ะสี่ลูก
ไม่เผ็ดนะ นี่ วันนี้ผมอยู่กับชีเน่นะชีเน่สั่งอะไรมานี่
ไก่สะเต๊ะอร่อยมาก
มัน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 เอ่อสะท้อนแสงนิดนึงไก่สะเต๊ะใช่ไหม อ๋อของเจซันนะที่
อืม อืมก็เลยนะ
เออ
อืม
ไก่สะเต๊ะของเจซันนะนี่เป็นไก่นะไม่ใช่หมูนะ
อืม อืมดูดิดูดิดูดิ นุ่มมากพี่โจแล้วแบบว่า
เออ
นาง
กินก่อนดิจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม ก็กินแบบเมื่อวานก็กิน
อ๋อวานกินไปแล้วใช่ไหม
เมื่อวานกินไปสองชุด
อ๋อชิเน่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อย่างเงี้ยสองชุดเลยนะ
ชิเน่สวนทางกับผม
นุ่มมากพี่โจลองกินเนี่ยเขาแบบมันชุบน้ำกะทิแล้วย่าง
อ๋อ พี่กินบ่อยพี่กินบ่อยแล้ว
น้ำอากาศคืออร่อย
โอ้โห อันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับชิเน่
อันนี้หกสิบบาท
โอ้ยจุกเลยนะได้เยอะนะเนี่ย
เนี่ยดูดิ
นี่ถ้าเป็นกรุงเทพไม่ได้บ่อยราคานี้หรือ
ปังมาก
โอ้โหดูดิ อ๋อกินเปล่าๆเลยไม่ต้องกินกับข้าว กินเล่น
อืมใครเขากินกับข้าวกันพี่โจ
<laughs> นึกนึกว่าต้องกินเล่นอ๋อนึกว่าต้องกินกับข้าว
เอา อร่อย
กินกับข้าวเหนียวก็ได้เป็นไรไปละนี่นะ
ไม่ลองชิมเหรอ
ไม่ไม่กินเลยวันนี้พี่กินข้าวแล้ว
อ่ะ
นี่ชิเน่
อืม
Channel นะครับมามาเที่ยวประจวบเลยนะมาถึงร้านเจ๊เล็กเลยวันนี้นะครับ
อืม อร่อยจริง
ก็ติดตามชมคลิป
มาร้านเจ๊เล็กต้องกินนะพี่โจ
อ๋อต้องสั่งเลยใช่ไหมเมนูนี้
ไก่สะเต๊ะรส
อ่านอกจากส้มตำยำแล้วก็ต้องมาสั่ง
ใช่เขามีครบน้ำก็มีนี่
นี่น้ำน้ำ
ลูกสาวเจ๊เล็กคนโตก็ขายน้ำ
ลูกสาวเจ๊เล็ก หน้าตาน่ารัก
ที่นั่งก็มีเนาะที่นั่งก็มีแล้วก็ห้องน้ำก็มีบริการก็คือสะดวกสบาย
นะ เรียบร้อยหมด ใช่พอมาที่นี่แต่ว่าที่จอดรถแนะนำให้ไปตรงวัดนิดนึงเนาะใช่ไหม
ที่จอดรถเหรอ
ตรงนั้น ใช่ไปตรงวัดนี่ที่จอดอย่างดีเลย
เหรอแต่ตรงนี้ก็จอดได้นะคะว่างอ่ะ
ก็ได้แต่รถคุณร้อนนะแต่ที่วัดมีหลังคาเรียบร้อยเออเย็นด้วยเดินมานิดเดียว
อ๋อเหรอ สบายอ๋อพี่โจไปจอดในวัดมาใช่ไหมคะ
ใช่ ผมจอดในวัดตลอดครับแต่ว่าถ้าใครอยากจอดข้างทางก็ตามสบายนะเนี่ยแต่มันจะร้อนนิดนึงนะสามารถจอดได้ ตอนนี้คนก็เยอะนะครับเดี๋ยวไปดูเจ๊เล็กทำต่อนะครับนี่ครับ ต่อไปเมนูส้มตำ
อันนี้ตำซั่วปูปลาร้านะคะสี่สิบบาท
นี่สี่สิบบาทเหรอโอ้โห
ทำไมตกใจอะไร
มันใส่ใส่ใส่ถาดใหญ่ขนาดนั้น
ป้า
สี่สิบบาทนะครับ
ปูม้านึ่ง
ต่อไปปูม้านึ่งโอ้มีเมนูปูม้านึ่งด้วย ส้มตำวันนี้ออกดีนะครับ
ไม่มันมัน หลักเลยอะคนไทยอะใครๆก็กินส้มตำ
กลางวันกลางวันอย่างนี้ด้วยนะนี่น้ำยำยืดนะครับ
ไม่อยากพ่อ
น้ำยำยืดเหมือนเดิมเจ๊เล็กนะฮะ
ถ้ามันไม่เจอหนูวันนี้ไว้ก่อนนะพ่อ
อืม
วันนี้ไว้ก่อนเผื่อไม่เจอ
โจเอาเลย
นี่เมนูปูม้านะครับ ปูม้าที่เป็นเมนูแนะนำหน้าร้านเนี่ยเขาจะมีป้ายแนะนำอยู่ ถ้าวันไหนมีเมนู special นะครับก็จะเขียนไว้แล้วก็ติดราคาไว้เรียบร้อยนะ ก็สามารถสั่งได้นะครับ นี่เป็นปูม้า แต่มันไม่ไข่ใช่ไหมครับ เป็นปูม้าเนื้อ บางตัวก็อาจจะมีบ้างนะ
อันนี้
ก็ทำน้ำจิ้ม แล้วก็เป็นปูม้านึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมพร้อมน้ำจิ้ม เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะครับ อ๋อให้ข้าวโพดด้วย ให้ข้าวโพดด้วยนะแค่
น้องป่าเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้หนึ่งกิโลนะครับสามร้อยห้าสิบนะฮะโอ้ยเท่าราคาไอ้ปูสดเลย <laughs> พร้อมอันนี้ทำให้ด้วยนะฮะพร้อมน้ำจิ้มนะฮะต่อไปเป็นเมนูปูไข่ดองนะครับ นี่ ผมก็เพิ่งจะได้ถ่ายนี่แหละครับ เมนูปูไข่ดองเนาะ
จ้ะ
พอมาไม่ตรงจังหวะพอดีนะฮะอ๋อเป็นปูปูดำเนาะ
จ้ะ
ปูดำนะฮะโอ้ได้สองกล่องเลยเนาะอันนี้
ใส่น้ำจิ้มอ๋ออยู่นี่
แล้วก็จะทำน้ำจิ้มต่างหากนะครับ
ได้ทำไว้แล้วค่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มทำไปแล้ว ปูไข่ดองนะครับ อ๋อ แบบนี้น้ำจิ้มแบบนี้ อ๋อ น้ำจิ้มแซ่บนะฮะใครอยากจิ้มก็จิ้มอยากราดก็ราด โอ้โห สวยจังเมนูนี้ <laughs> ถาดสองอันใช่ไหม แถมถาดให้นะฮะ
จ้ะป้าย
นี่
ไปไปลูกอ่าลูกโจจะเอาอะไรก็ขอละ
ครับ อ่า เดี๋ยวตามมาถ่ายหน่อย เฮ้ยน้านาไม่เคยเห็นเหรอ <laughs> เฮ้ย สีสวยเลยตรงนี้นะ นี่ จริงๆให้น้านาถ่ายคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวเราไปแคปเอามาทำปก
สักครู่นะคะ
<laughs> นี่ครับ อันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่นั่นน่ะ
สองตัวสามร้อยจ้ะ
อ๋อ สองตัวสามร้อย นี่ ยำปูม้าแซลมอนไข่ปลานะครับ เป็นยำเนาะ โต๊ะเดียวกันเหรอ
โจใช่จ้ะ
โอ้ โอ้โหโต๊ะโต๊ะนี้สั่งหลายเมนูมากนะครับ นี่ครับเจ๊เล็กก็จะ ถ้ามีเวลาก็จะไปดิบประดอยทำโน่นทำนี่ให้มันจานสวยงามนะ นะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆดีเจ๊เล็กบอกเจ๊เล็กบอกว่าไม่เหนื่อยมากนะครับ
จ้ะ
แต่ถ้าวันไหนถ้าลูกค้ามาเยอะเนี่ยโอ้โห แทบจะเป็นลมนะฮะ นี่ยำปูม้าแซลมอน ไข่ปลานะครับ
ปูม้าแซลมอนไข่ปลา
อือฮึ
นะคะอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบนะ
ลูกจ๋า ระวังหกเข้ามาเข้ามา
ต่อไปมาดูเอ่อ แซลมอนวาซาบินะครับ
ค่ะ
แซลมอนวาซาบิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แซลมอนวาซาบิ อันนี้ทำน้ำยำไว้ก่อนแล้วก็
ทำแล้วเอาแล้วลูกค้าเยอะแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็จะจัดจานแล้วก็วาง
เวลาไม่คอยท่าแล้วค่ะ
แซลมอนนะฮะ เวลาไม่คอยท่าลูกค้ามาแน่นแล้วตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ต้องรีบนะฮะ
เตรียมพร้อมค่ะถ้าพร้อมเนี่ยจะให้ลูกสาวคนโตปาดข้าวโพดไว้ให้แล้วนะคะ
เตรียมรบ <laughs> อ๋อ มี มีมือที่สามนะฮะ
ละ
ตัวช่วยนะ
จ้า เดี๋ยวนี้มือเอกก็ทำกุ้งอบเกลือให้ค่ะ
อ๋อ
มอนบี
มอนบินะฮะ นี่ อ๋อ
อืมจะเอาใจอ่ะ
ได้ได้ได้ ตรงนั้นแหละ
ไม่หรอกจะเอาใจ
โอ้โห อ๋อ นี่ครับ จะให้เอาใจเพื่อน เอ่อ เอฟ ซี ดูนะ นี่ครับ อ๋อ แบบนี้ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อ หนึ่งร้อยนะฮะ แซลมอนนะ ใครอยากกิน
สิบเอ็ดแล้วลูก
เอ่อ แซลมอนนะฮะ แบบราคาประหยัดก็
มานึ่งนะ
หนึ่งร้อย บาท ก็สามารถทานได้นะครับ สำหรับร้านเจ๊เล็กนะไม่ต้อง
โอ้โห คุณโจ
ไม่ต้องสั่งจานใหญ่มากนะ
เจ้านี้ยังไม่จบมาสองท่านค่ะ
โหเหรอ
ไม่ค่ะหนูตัวภูโต๊ะเดียว
สงสัยเข้ามารีวิว <laughs> มาสองท่านนี่เมนูของคนเดียวนะเมื่อกี้นะ ที่ผ่านไปเมื่อกี้ น่าจะเต็มโต๊ะแล้ว อ่า ต่อไปเมนูอะไรครับเจ๊เล็ก เมนู นี่โต๊ะเดียวนะ กินกันเยอะมากเลยเนาะ แสดงว่าตั้งใจมากินจริงๆนะ น่าจะมาจากกรุงเทพผมว่า
คุณลูกค้าค่ะที่บ้านหนูหุงข้าวไว้ทานเองเดี๋ยวหนูแถมข้าวสวยจานไหมคะ โอเคไปเร็วเอาใจลูกค้าแถมข้าวสวยหนึ่งจาน
อ๋อเอาข้าวมาหนึ่งจาน แถมด้วยเพราะว่าสั่งเยอะ
นะ ไม่ถึงสั่งน้อยเราก็มีน้ำใจนะคะ
<laughs> อ่า หุงข้าวเองเนาะ
เราหุงข้าวไว้ทาน
ใครอยากได้ข้าวก็สั่งได้นะครับ อะไร อือหือ เมนูเด็ดเหรอ
มันโดนหน้าตามัน
มันโดนใจใช่ไหม อืมโอ้โห กุ้งพร่าเหรอ
ไม่ โจรอ่ะ
อ๋ออ่า
ตีได้เปล่าอ่ะ
ถั่วพูอะไรนะเขาเรียก
อ่าถั่วพูกุ้งสุกนะฮะ
ถั่วพูกุ้งสุกคล้ายๆมันพร่าไง
เนี่ย หนึ่งร้อยบาทเลย
อ๋อร้อยเดียวเมนูโต๊ะเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พร่ากุ้ง
ไหนนาโต๊ะสิบเอ็ดสุดท้ายแล้วลูก
โต๊ะสิบเอ็ด
ที่มือหนูถั่วพูกุ้งสุก
นี่แถมข้าวให้ด้วยนะวันนี้นี่แถมข้าวให้ลูกค้าด้วย โอ้แนะนำเมนูอะไรนี่นะครับโอ้ตัวนี้ทานเยอะมากนะฮะนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็มาอุดหนุนเจ๊เล็กนะครับที่ อ่า หน้ากองบินห้าประจวบนะครับ สวัสดีครับ